อ่ะอันนี้ก็ อันนี้ก็มาเที่ยวหาด ลานหินขาวฮะ ลานหินขาวหาดแม่ลำพึง <laughs> ก็ <laughs> เข้าไปปะครับ เดี๋ยวดูครับ <laughs> ลานหินขาว อ่ะ หาดแม่ลำพึง <laughs> จะเบิกกันตะให้ด้วย <laughs> นะพระอาจารย์ อ่ะแล้วก็ นึกว่าหลวงพ่อจะไม่ลงมา ลงมาเออ <laughs> มา วันนี้มาชิวๆหน่อยโอ้ ครับพ่อ หนึ่งสอง หนึ่งสอง ครับ โขดหินใหญ่ ไปครับไปได้ครับ ครับพ่อรองว่าไงครับ <laughs> ปลาเยอะมาก มาพระอาจารย์มา <laughs> ปลาลิมปลาลิมทะเลมีนะครับ <laughs> ลงมาหมดแล้วนะครับ อาจารย์พระครู อาจารย์พระครูเบิ้ม ตัวตะ มาดูปลาดูปลา อึ๊บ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  ตัวตะมาพี่ มาเดี๋ยวถ่ายรูปให้ action นะครับ action <laughs> นี่ครับมาอยู่หน้ากล้องนะครับอาจารย์ เห็นทะเลนะครับมามันตรงมันยายมันตรงนี้ รอครับ <laughs>
นี่เขาก็แค่เอาหมดกันแล้วเนาะ
โอ้เวอร์ชันของอาจารย์นี้อาจารย์อาจารย์มองไปนู่นครับอาจารย์เมื่อกี้กำลังงามเลยครับเออ ครับเรียบร้อยครับยิง จะมองไหนก็มอง action ไหนก็ act เอาเลย
เอาไว้ลงหน้าโปรไฟล์
สองภาพ <laughs> วันได้ไปโขดใหญ่ <laughs> โขดใหญ่มันขึ้นได้อยู่นะครับ
แรกหลายแค่นั้น
ครับมันมันตัวเล็กครับมาลอง <laughs> วันนี้ก็ <laughs> ลองพ่อกับหลวงพ่อรองมา พักผ่อนนะครับ <laughs> พักผ่อนหย่อนใจมากินนิมนต์ครับมากินนิมนต์ อ่าพ่ออาจารย์ก็มา พ่ออาจารย์จักรพันธ์ โอ้โห นี่ นะผีเสื้อสมุทร <laughs> อ่ะ action ครับ